สวัสดีครับ ถ้าคุณเคยเปิดแอป พิมพ์ข้อความหรือถ่ายคลิปไว้แล้ว แต่หยุดอยู่ตรงปุ่มเผยแพร่ พร้อมความคิดว่ากลัวไม่มีคนดู กลัวคนอื่นจะคิดว่าเราไม่เก่ง หรือแม้แต่มันดูไม่ดีพอหรือเปล่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวครับ EP นี้ของ Design Starter Kit เราจะพูดกันตรงๆว่าทำยังไงให้เรากล้ากดโพสต์แรก เพราะทุกแบรนด์ทุกเส้นทางเริ่มจากการกล้าก้าวแรกนี่แหละครับ EP 4 ทำโพสต์แรกยังไงให้กล้ากดเผยแพร่ เอาชนะความไม่มั่นใจในก้าวแรก Section ที่ 1 ความกลัวไม่ได้หายไป แต่เรากล้าได้มากขึ้น หลายคนรอให้หายกลัวก่อนแล้วค่อยโพสต์ แต่ผมอยากให้ทุกท่านรู้ว่า คนที่กล้าโพสต์ไม่ใช่คนที่ไม่กลัว แต่คือคนที่กล้าแม้จะยังกลัวอยู่ เพราะทุกโพสต์แรกคือการออกจาก comfort zone เพราะการกลัวคือสัญญาณว่าเรากำลังก้าวไปสู่สิ่งใหม่ จำไว้นะครับ ความกลัวไม่ใช่ศัตรู แต่คือเพื่อนที่เดินทางไปกับเราบนทางใหม่ Section ที่ 2 เขียนโพสต์ยังไงให้ไม่กดดันตัวเอง แล้วเราจะโพสต์แรกยังไง คำแนะนำง่ายที่สุดคือไม่ต้องขาย ให้โพสต์แรกเป็นเพียงการแนะนำตัว แค่บอกว่าคุณคือใคร และคุณอยากแชร์อะไรกับโลกนี้ ยิ่งเป็นโพสต์ที่เขียนจากใจยิ่งไม่ต้องเป๊ะ เช่น ผมเป็นคนธรรมดาที่อยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หรือวันนี้เป็นก้าวแรกที่ผมจะลองแชร์สิ่งที่ผมเคยกลัวจะพูดออกมา แบบนี้แหละครับ แบรนด์ที่จริงใจเริ่มจากคำธรรมดา Section ที่ 3 โพสต์แรกไม่ต้องดีพอ แค่เป็นตัวคุณก็พอ โพสต์แรกไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เพราะเป้าหมายไม่ใช่ยอดไลค์แต่คือความกล้า คนที่คุณชื่นชมวันนี้ก็เคยมีโพสต์แรกที่แทบไม่มีใครสนใจ แต่เขากล้าเริ่มและกล้าต่อเนื่อง คุณไม่ต้องดีเท่าใคร แค่ดีพอจะเป็นตัวเองก็พอแล้วครับ บทสรุปสำหรับ EP นี้นะครับ ข้อที่ 1 คุณไม่ต้องรอหายกลัว ข้อที่ 2 โพสต์แรกแค่บอกตัวตนก็เพียงพอ ข้อที่ 3 ความกล้าเล็กๆ วันนี้จะพาเราไปไกลกว่าที่คิด โจทย์ของ EP นี้นะครับ ลองเขียนโพสต์แรกแล้วกดเผยแพร่ภายใน 24 ชั่วโมง จะดีมากเลยถ้าใส่ #DesignStarterKit เพราะเราจะได้ไปให้กำลังใจคุณครับ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มหรือเคยเริ่มแล้วหยุดไป ขอบคุณที่ยังเชื่อว่าเราเริ่มใหม่ได้เสมอ จำไว้นะครับ ไม่มีอายุไหนที่สายเกินไปสำหรับการสร้างสิ่งใหม่ให้ตัวเอง ขอแค่คุณชัดเจนในใจ แล้วลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วเส้นทางของแบรนด์และชีวิตจะค่อยๆชัดเจนขึ้น ถึงเวลาต้องลากันไปก่อนสำหรับวันนี้ ในนามของทีมงาน Studio 7 Gallery และตัวผมหน่อยอัครนันท์ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามจนจบตอน ขอให้วันนี้เป็นวันที่เปลี่ยนไปด้วยแรงบันดาลใจ และสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ